ครับผมเพื่อนๆนี่ก็บ่าย 3แล้วครับ เพิ่งจะเจอผึ้งรังแรกครับผม เมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งคลองฝั่งโน้นผมเดินข้ามคลองมาครับผมคอนเก่า จะเป็นผึ้งคนละฝูงครับแต่คอนเก่าอยู่ นี่ครับ ขี่รถอ้อมคลองมา หาทางแล้วก็เดินทางครบมาแล้วครับ มองเห็นแต่ไกลครับผม ทำครบมาเลย เฮ้ย เดี๋ยวค่อยไปดูครับผมต้นจบก คอนเก่าที่เคยได้ปีที่แล้วครับ เราไม่ค่อยโตเท่าไหร่หรอกมองไกลๆนู่นเมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งคลองนู่นครับ ครับผม แต่ก็พอได้อยู่ครับ รังงามอยู่ ตีทอยสัก10 ลูกครับผม ไปครับผมลุยทอยเลยครับ ลุยทอยขึ้นเลย ซูมไม่เห็นเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยไปดูกันข้างบนเลยครับ แตกมาต่อยผมแล้วครับ ผึ้งโพรงแตกมาต่อยผมแล้ว แตกมาต่อยผมแล้วครับผึ้งโพรง ตัวแสบเลยครับเนี่ยผึ้งโพรง โอ้โห ใส่นัวเลยครับผึ้งโพรงตอนนี้ เดี๋ยวซึ่งถึงที่นี้ก็ครบแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่งได้กินเหล็กใน โอ้โห ลงขาไปหนึ่งแล้วครับ ลงขาไปหนึ่งแล้วไปครับ ถูกครบแล้วครับมีมดด้วย มดก็มดแล้วครับ โอ้โหอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ทั้งผึ้งโพรงทั้งมด น่าจะมีแตนด้วยครับนี่ ไปครับ กลับกิ่งก็ต้องดูกิ่งให้ดีด้วย โอ้รังใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ผมจับ ถึงว่าไม่ค่อยโต โอ้ ได้อยู่ครับ อยู่จนแก่แล้ว โอ้มาดูนานแล้วครับ หัวน้ำสวยอยู่ครับ แสงครบก่อน มดกัดครับผม ตอนนี้มดเล่น หมดเล่นครับผม ครับ หัวน้ำได้อยู่ครับผม ขอครับ สวยๆ ครับผม ข้างล่างเป็นน้ำ โอเคครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน หมดเยอะครับต้องรีบหน่อย เยอะครับ รีบหน่อย หมดแล้วครับ ทีแรกผมมองนึกว่าเพิ่งยังไม่เป็นดี ที่ไหนได้ ถอดเป็นรอบสองครับอยู่เดือนกว่าแหละ เดี๋ยวผมจะปล่อยตรงกลางเลยครับ เผื่อเขาอยู่ เดี๋ยวล้างขาดก่อน ต้องตัดอย่างนี้เพื่อนๆคอนเล็กคอนใหญ่ไม่อยู่ครับพึ่ง โอ้น้ำได้อยู่ครับ น้ำได้อยู่ เดี๋ยวปล่อยแม่เขาหน่อย ต้องหาที่พยุงตัวไว้ครับผม เป็นเกสรด้วย มีเกสรติดอยู่มองไม่เห็นครับ เอาวางไว้ให้เขา กินครับผม เกสรดอกมะค่า โอเคครับ อ้าวยังเหลืออยู่นี่ มองไม่เห็นครับ เมื่อกี้มองไม่เห็น เหลือนิดนึงครับผม ไม่ได้ลีลาครับผม แต่อยากให้น้ำผึ้งมันสวยที่สุด เย้ ได้แล้วครับ ได้ไม่เยอะ แต่ก็ได้ครับผม ไปครับ ล้างขา โอ้ยอยู่รัง ขอครับผม2 ชิ้น กลับไปก่อนครับ ลมมาเสียว กลับไปก่อน เก็บตัวอ่อนก่อน ตัวอ่อนใส่ถุงก่อนครับผม ควนขโมงโฉงเฉงไปเลย ต้องใส่ถุงมือครับโอ้โห โดนผึ้งโพรงเล่น เอาผึ้งหลวงผึ้งโพรงเล่น แสบแท้ ตัวอ่อนสักโลนึงแล้วครับ ไม่ได้น้ำผึ้งเยอะก็ขอตัวอ่อนประทังไปก่อนครับผมช่วงนี้ หายากด้วย ผมมองจากข้างล่างคิดว่ามันผึ้งใหม่ ไปก่อนเพื่อนลงครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณครับ มดกัดครับ โอ้ มดเต็มเลยครับมด กลัวมันเข้าหูครับผม มดส้ม ทางผึ้งโพรงอยู่ข้างล่างขึ้นไปก็มดส้มแล้วก็ผึ้งใหญ่ ปะทะ3ด่านเลยครับผม ขอครับ ผมโยนครบลงน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ตัวอ่อนสักโลนึงนี่แหละครับโลกว่าๆขอไปครับผมได้น้ำน้อย เดี๋ยวแต่งรังก่อนครับ อยากแต่งก่อนเดี๋ยวช้ำหมด ตัวอ่อน ดูน้ำก่อนครับผม ครับ น้ำดอกมะค่าแต้ เหลืองใสครับผม พอได้ครับ เดี๋ยวซ้อนถุงก่อนครับผมกลัวถุงแตก พอได้สัก เดี๋ยวค่อยไปชั่งดูครับผมนิดหน่อยก็จะชั่งให้ดูครับ สวยๆอยู่ครับผม เดี๋ยวอนุญาตเก็บของครับผม ไปครับผมขอบคุณครับ มาครับผมถึงบ้านแล้ว น่าจะได้สักโลนึงอยู่บ้างครับ ชั่งดูก่อน ตาชั่ง ติดเป๋ไปทาง ไหนก็ไม่รู้นะแต่ตรงอยู่ครับ ตาชั่ง ไปครับ ลองดูน่าจะโลนึง โอ้โลเกือบขีดครับผม โลขีดหนึ่ง ได้อยู่ครับ หัวไม่ค่อยโต เหลืองใสครับผมน้ำดอกมะค่าแต้